เอ้ย มาละ สวัสดีทุกคน ไง คือก็เงี้ย <laughs> ชีวิต แต่ละคนก็คงอาจเห็นหน้าผมมาบ้างแล้วนะ จากในกลุ่มที่ผมโพสต์ไป และ คอนเทนต์ในวันนี้คือ คิว แอนด์ เอ ที่ผมได้โพสต์ลงไปในกลุ่มเนอะ จริงไหม เออ คงงั้นแหละ และ แต่คำถามก็คือเอ่อ ก็ได้แหละ แต่น้อยไปหน่อย งั้นมาเริ่มด้วยที่คนแรกแล้วกันนะครับ และเป็นคนที่ผมพูดผิดเลย มันก็เลิกกันเลยนะ คำถามที่หนึ่งจาก เอ่อ พอมีอ่านชีนะ ถามยอก คำถามที่หนึ่ง ชื่อจริง ชื่อชัยพิพัฒน์ครับ คุณอายุเท่าไหร่เฮ้ย คุณอายุเท่าไหร่ สิบห้าปีครับ คุณชอบสีอะไร สีเทาครับ คุณสูงเท่าไหร่ อืม อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ เอ่ม อืม ตอนเจ็ดสิบสองมั้ง เลยอันนั้น สัญลักษณ์ของคุณคืออะไร อืม อันนี้มันจะไงดีอะ สัญลักษณ์เหรอ อืม อันนี้ไม่รู้ สัญลักษณ์ประจำช่องหรือเปล่า ถ้าเป็นงั้นก็ลัสเตอร์สองคนนั่นแหละ สีฟ้าสีแดงนะ เงี้ยนะ ต่อไปคำถามที่หก คุณมีแฟนหรือยัง อันนี้ไปถามจิตสำนึกของผมที่ยังมีแฟนก็อยู่ตรงนู้นนะมันก็ไปนะ ทำไม กลับมาแล้ว เป็นไงบ้างล่ะ และคำถามต่อไป สัญชาติที่แท้จริงของคุณคืออะไร ฟังเสียงน่ารู้แล้วครับ สัญชาติไทยครับ อาหารโปรดของคุณคืออะไร นี่คือคำถามที่แปดนะ เอาไหม คำถามที่แปด อาหารโปรดของคุณคืออะไร ต้มหัวไชเท้าต้องครับ เอ้ย เอาไหม อาหารโปรด เออ อืม ทำได้อย่างงี้สิ คำถามที่แปด อาหารโปรดของคุณคืออะไร ต้มหัวไชเท้าครับ คำถามที่เก้า อารมณ์ของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รู้สึก อืม เล่นนิดหน่อยที่ทำคลิป คิว แอนด์ เอ แบบนี้ คำถามที่สิบ รองเท้าของคุณมีขนาดเท่าไหร่ ซีซีครับคำถามที่สิบเอ็ด ฉันถามหลายครั้งแล้วคุณเกลียดฉันไหม อันนี้ไม่ได้เกลียดครับ ผมแค่เอ่อคอมเมนต์มันเยอะมาก อ่านไม่หมดนะ มีคำด้านล่างใต้คลิปด้วยคือ เมื่อคุณตอบอย่าลืมตอบเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อืม อ่าผมพิมพ์ไปแล้วนะ ผมพิมพ์ไปแล้วนะ ตรงนี้ เออกล้องเบอร์จัดเลย เนี่ย ผมพิมพ์ไปแล้วมีภาษาอังกฤษ อ่านเองแล้วกันนะ เห็นนะ เอาละ คนต่อไป เอ้ย คนเดียวก็ได้ไปมันทำเยอะจริงๆ ต่อไป อยู่ชั้นอะไร อืม อยู่ชั้นปวชหนึ่งครับ อยู่จังหวัดอะไร จังหวัดกาญจนบุรีครับ ชอบตัวละครอะไรใน Hazbin Hotel มากที่สุด อืม ชอบลาสเตอร์ครับคิดงั้นนะ คือขายอยู่ <laughs> แล้วแต่คนจะคิดแล้วกัน เอเวนเนี่ย คำถามที่สี่พี่อายุเท่าไหร่ สิบห้าแล้วครับ ผมตอบแล้วนะ หลายครั้งด้วย ติดตามนานจริงเอาละคำถามต่อไปครับ คนต่อไป พี่เป็นเกย์ไหม อันนี้คือคำถามยอดฮิตเลย คือยูทูบเบอร์ทุกแรกคน ที่ที่เป็นผู้ชาย เกือบทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องตอบคำถามนี้ ว่าพี่เป็นเกย์ไหม ซึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็บอกตอบว่าไม่ได้เป็น ก็ผมก็ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นเกย์หรอกครับ ไม่ได้เป็นเกย์เลยสักนิด เอาละคำถามที่สอง ชอบเล่นเกมอะไร อืม อันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมนะครับ ไม่ได้เล่น คำถามที่สามมีแฟนหรือยัง อ่าอุ้ย เอาละ ไปอีกรอบนะ
ทำไมฉันถึงไม่มีแฟนบ้างบ้างล่ะ
กลับมา ประมาณนี้แหละ ต้องเข้าใจนะ สองครั้งแล้ว คือเก็บไปห้ามัน คำถามของคนต่อไป จากคนที่มีรูปโปรไฟล์เป็นวล็อก อืม ชอบเรื่องไหนมากกว่า ระหว่าง Hazbin Hotel หรือ Helluva Boss Hazbin Hotel อันดับหนึ่ง Helluva Boss อันดับสองครับ ชอบตัวละครอะไรใน Has เอ้ย Helluva Boss อืม ลิสครับชอบสุดแล้ว เคยดูหนัง Godzilla ปะทะ Kong The New Empire ไหมอืม อันนี้ไม่ได้ดูครับ คือเศร้าเลย เฮ้ย เอาเถอะ อย่างไรก็ดูโดยเรื่องจะสปอยนะ ต่อไปคำถามที่สี่ มีสาเหตุใดถึงมาทำ YouTube อืม อันนี้ง่ายๆครับ ก็แค่ชอบครับ แค่นี้เลย เรียกมาทำ แต่น่ะเป็นเงี้ย วิทยาศาสตร์เป็นแสนส่วนใหญ่เป็นคนอังกฤษ คำถามต่อไปจากคนที่ <laughs> มีรูปโปรไฟล์เป็นอลัสเตอร์นะ คำถามที่หนึ่ง ชอบกินกวางไหม อืม อันนี้ผมไม่เคยกินครับเลยไม่รู้รสชาติว่าชอบเปล่า คำถามที่สอง เอ่อ ฆ่าคนไปกี่คน อืม ไม่เคยฆ่าคนครับ คำถามที่สาม วิธีกำจัดบล็อก เอารีโมททีวีไปปิดจอเลยครับ กดปิดเลย แค่นั้นแหละ คำถามที่สี่ วิธีกินกวาง เอ้ย วิธีกินกวางแบบง่ายๆ เอ่อ ไปที่ร้านครับ ให้ช่างเขาอะไรให้ แค่นั้นแหละ กินสดๆเลยก็ได้นะ ตามใจคุณ ปันหน่อยคนนี้ เรียบ คิว แอนด์ เอ ต่อไป เอ่อ ตกอะไรเนี่ย หนึ่ง ถ้าถึงสองแสน จะทำอะไร อืม อืม ไม่แน่ใจเท่าไหร่ เออ คิดซิ คิดซิ ไม่รู้อะ ก็แปลว่าไม่มีกันนะ คำถามที่สอง จะทำคลิปอื่นนอกจาก Hazbin Hotel ไหมครับ ทำแน่นอนครับ แต่ต้องใช้ตอนนี้ อีกสักระยะหนึ่ง คนต่อไป หนึ่ง พี่ชอบผู้หญิงแบบไหน อ่า คำถามแบบมีปัญญามาสักที <laughs> เอาละ คำถามนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นมากครับ คือ ผู้หญิงแบบที่ว่า อืม คือง่ายๆ เอาไงดีอะ ผู้หญิงที่มีความรักครอบครัว ไม่นอกใจ ไม่ไปหาคนอื่น รักครอบครัว และยินดีที่ใช้ชีวิตลำบากลำบนไปกับผม และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ดูแลลูกลูกได้โดยที่ไม่มีผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือแค่รักครอบครัว และสามารถอยู่กับผมได้ตอนแก่ตายก็พอแล้ว หน้าตาไม่สวยไม่เป็นไรเรื่องนั้น ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว ผมไม่เกี่ยงเรื่องนี้ ก็ให้พูดได้แบบสวยมันก็ดี แต่ผมชอบที่นิสัยมากกว่า จบมาเนี่ยครับ และต่อไป คำถามที่สอง ทำไมถึงมาทำ YouTube ครับ อืม ก็บอกแล้วครับ ผมชอบมันเฉยๆ ก็เลยมาทำ ชอบมากด้วย คำถามของคนต่อไป พี่ชอบตัวละครอะไรใน Hazbin Hotel ชอบลาเตอร์สุดครับ ชอบสุดๆเลย แรงบันดาลใจของพี่คืออะไร แรงบันดาลใจ ก็ง่ายครับ ทำตามใจตัวเองครับ ผมคิดเองทั้งหมด อืม ไม่ดีอ่ะ แรงบันดาลใจก็คือจากสิ่งที่ชื่นชอบ มันก็แค่นั้นแหละ Hazbin Hotel แหละครับ แรงบันดาลใจของผม ต่อไป เอ่อ โปรไฟล์อะไรเนี่ย ดูไม่ออก คิว แอนด์ เอ ทำไม เอ่อ แป๊บนึงนะ อันนี้อ่านไม่ออก เอ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ
คอนเทนต์
อ๋อ คอนเทนต์ชื่ออย่างงี้แล้วภาษาอังกฤษเนี่ย กลับมาที่เดิม คิว แอนด์ เอ ทำไม คอนเทนต์เกี่ยวกับ Hazbin Hotel ได้ยังไงครับ ก็ความชื่นชอบครับ แค่นี้เลย คนเราไม่ต้องมีความอะไรมากเด็กแค่ทำในสิ่งที่ชอบก็จบแล้ว คำถามคนต่อไปหนึ่ง เอ่อภาษาอังกฤษ แปลอีกแล้ว โอเคดีนะมีแปลให้ คุณ คุณจัดส่ง อะ ไอโฟนเหรอ อืม อืม อันนี้ไม่น่าจะส่งนะ อ่ะไม่มีวัน ไม่มีทางส่งโทรศัพท์เด็ดขาด คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคนที่แสดงความคิดเห็น ในภาษาอื่น ก็ไม่เป็นไรครับ เขาเห็นยังไงผมก็ได้แหละ ยูทูบมันแปลให้อยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับคำถามที่สาม ตอนนี้ประเทศของคุณ เงียบได้ โอเค ตามกันหน่อยไหม ตอนนี้ที่ประเทศของคุณกี่โมง อืม เข้าไปลงตัวเลขง่ายๆนะ สิบสาม ห้า หก ต่อไป คำถามภาษาอังกฤษบอกแปลเหมือนเดิม สำหรับวอล์ก คุณมี หมอนข้างของอลาสเตอร์จริงๆหรือเปล่า อืม ไม่มีครับแต่ถ้าวอล์กนะมีแน่นอน ผมเชื่อ คำถามต่อไป ทำไมลูซิเฟอร์ตัวเตี้ย ก็เสือมันเกิดมาเตี้ยนี่ครับ แค่นี้ แป๊บหนึ่งนะ เงียบไป เอาละ กลับมาละ ไม่มีอะไร หมาเห่า บ้านเลี้ยงหมาเยอะ ต่อไป อืม มีคนพูดภาษาสเปน เออ รู้แล้วนี่คนนี้สเปนแน่นอน ฟังนะ คำถามต่อไป โอ้ นั่นเป็นการ์ตูนด้วย ว่าฉันบ้างบอกไปแล้วหาเองและ กัดเนี่ยกันในคลิป และกันในคลิปอะไรเนี่ย อืม น่ารำคาญนะ คิดกันไหม จะกลับมา เอาพอจะไปห้าเงียบซะงั้น ให้มันได้งี้สิหมา ละต่อไป อืม ตัดทานนะ ทำไมถึงคิดมาทำ YouTube ครับ ก็บอกหลายครั้งนะครับความชื่นชอบ ที่นี้แหละ ทำพลามภารกิจเหมือนเดิม คุณช่วยฉันเรื่องความวิตกกังวลทางสังคมได้ไหมคะ อันนี้ช่วยไม่ได้ครับ อันนี้ภาษาอะไรเนี่ย แปลสิ ทารกเกิดมาได้อย่างไร มีคนถามเนี่ยเป็นเด็กแน่นอน ผมเชื่อ เอาละคำต่อไปเลย สุดท้าย คุณเป็นเกย์หรือเปล่า อ่า ไม่ใช่เกย์และ ผมก็ไม่ได้เป็นเกย์เลยสักนิด ก็นะ ผมก็เป็นไบเซ็กชวลแหละครับ ประมาณเนี้ย ช่างมันเถอะ ไม่ได้จริงๆครั้งนี้ เอ้ย ถ้าพูดเพิ่มก็มานิดนึงครับ ถ้าเลี้ยงหมา เจอบ้านผมเลี้ยงหมาเก้าตัวนะ เยอะไหมล่ะ